ค่ะก็กลับมาพบกับใบงานนะคะเด็กๆใบงานที่ หนึ่งนะคะเด็กๆหน่วยวันชาตินะคะใบงานแรกนะคะให้เด็กๆนะคะระบายสีรูปภาพที่คุณครูให้มานะคะนั่นก็คือภาพในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะใบงานนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆก็ระบายสีนะคะผมสีดำนะคะใบหน้าสีไข่นะก็ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะเสื้อด้านในกับเสื้อด้านนอกนะคะเป็นเสื้อคนละสีกันนะคะระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆใบงานนี้ไม่ยากเลยค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูใบงานที่สองกันค่ะ ใบงานที่สองนะคะเด็กๆใบงานนี้เนี่ยในถุงที่คุณครูได้ใส่ อุปกรณ์ไปให้นะคะคุณครูก็จะมีกระดาษนะคะซึ่งกระดาษที่คุณครูให้ไปเนี่ยมันจะเป็นกระดาษสีที่อยู่ในถุงนะคะให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีนะคะมาปะติดนะคะ ลงไปในธงชาตินี้เลยนะคะซึ่งสีแรกเลยเนี่ยค่ะคุณครูก็ได้ ทำตัวอย่างมาให้ดูแล้วนะคะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างธงชาติที่ปะติดเรียบร้อยสวยงามแล้วจะเห็นได้ว่าธงชาติที่คุณครูส้มนำมาให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้อันใหญ่เลยนะคะอันค่อนข้างเล็กกว่าแบบที่คุณครูเนี่ยทำให้เด็กๆดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคะให้เด็กๆนำกระดาษสีสีแรกเลยก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นสีแดงนะคะตามรูปเลยค่ะสีขาวนะคะตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องปะติดนะคะถ้าเป็นสีขาวนะเราจะติดแค่สีแดงนะคะสีน้ำเงินตรงนี้ตรงกลางสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีสุดท้ายด้านล่างนี้คือสีแดงนะคะนำกระดาษสีนะคะมาฉีกออกนะคะฉีกให้เป็นแผ่นนะคะแล้วก็ติดลงไปไม่ให้เห็นสีขาวแบบที่คุณครูได้ทำให้เด็กๆดูด้านล่างนี้นะคะไม่ให้เห็นสีขาวอันนี้เลย อ่ะเห็นไหมคะอันนี้เลยนะคะเราจะไม่เห็นสีขาวนะคะนี่นะคะส่วนตรงนี้ที่เป็นสีขาวไม่ต้องปะติดนะคะให้ใช้แค่สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะแค่นี้เองนะคะติดลงไปทากาวนะคะ ใบงานนี้เนี่ยนะคะไม่ยากเลยแล้วก็เป็นใบงานที่เวลาที่เด็กๆอยู่โรงเรียนเนี่ยก็ทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้น ใบงานนี้ก็อย่าลืมนะคะนำกระดาษสีที่คุณครูให้ไปก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะมาปะติดให้สวยงามตามรูปภาพที่คุณครูให้มานี้นะคะส่วนด้านล่างตรงนี้อย่าลืมคัดนะคะรอยปะให้เรียบร้อยเขียนว่าธงชาติไทยนะคะเท่านี้เองค่ะใบงานที่สองต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นใบงานที่สามใบงานนี้นะคะให้เด็กๆนะคะลากเส้นจับคู่นะคะให้ภาพกับคำเนี่ยสัมพันธ์กันนะคะ ดูคำแรกค่ะเด็กๆดูแลนะคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องอ่านให้เด็กๆฟังนะคะหรือถ้าเด็กๆดูคลิปวิดีโอคุณครูอยู่แล้วเนี่ยก็ทำตามได้เลยนะคะดูแลยามเจ็บป่วยค่ะดูแลยามเจ็บป่วยภาพไหนคะเก่งมากเลยค่ะภาพนี้นะคะภาพที่สามลากมาเลยค่ะ นี่นะคะภาพนี้ เอาใหม่นะคะคุณครูอยากจะแบบลากให้มันตรงๆ ภาพที่สามค่ะ อ่า เด็กๆพยายามลากให้เป็นเส้นตรงนะคะ ต่อไปค่ะ ดูแลยามแก่เฒ่า ดูแลยามเจ็บป่วย อ่า ต่อไปนะคะ ดูแลยามแก่เฒ่า ดูแลยามแก่เฒ่าครูส้มเปลี่ยนสีดีกว่านะคะ ใช้สีน้ำเงิน ดูแลยามแก่เฒ่าอันนี้เลยค่ะ รูปภาพคนแก่ที่เด็กๆดูแลนะคะ รักสามัคคี รักแล้วก็สามัคคีกันในครอบครัวนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อยู่ไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ด้านล่างนะคะ ต่อไปค่ะ ทำให้ท่านภูมิใจนะคะ ก็คือทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยภาคภูมิใจนั่นเองนะคะ นั่นก็คือภาคที่สองค่ะ วันที่เด็กๆเรียนจบเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใบงานที่สาม ต่อไปนะคะ ใบงานที่สี่ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ จับคู่ภาพค่ะ ให้เหมือนกันนะคะ ให้ถูกต้อง ไม่ยากเลยนะคะ จับคู่รูปภาพที่เหมือนกันนะคะ ไปเลยค่ะ รูปแรกนะคะ อ่า เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวเราทั้งหมด นี่กำลังถือภาพแผนที่นะคะ รูปที่สองนะคะ กำลังเล่นกับสุนัขนะคะ นี่อยู่นี่เลยค่ะ อันนี้ไม่ยากนะคะ อ่านะคะ อันนี้ก็ เอ่อ เป็นภาพที่ อ๋อเด็กๆ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ คุณครูขอโทษนะคะ ภาพที่เล่นกับสุนัขคือภาพนี้ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพ อิริยาบถหนึ่งนะคะ ภาพที่เล่นกับสุนัขคือภาพนี้ นี่นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ รูปนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใบงานที่สี่ ต่อไปใบงานสุดท้ายนะคะ ใบงานที่ห้าค่ะ ใบงานนี้ให้เด็กๆเขียนตามรอยประทั้งหมดนะคะ ห้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันชาติ ความหมายของธงไตรรงค์นะคะ ครูส้มเคยสอนไปในคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ธงไตรรงค์มีด้วยกันทั้งหมดสามสี สีแดงนะคะ สีแดงหมายถึงชาติค่ะ สีขาวคือสีที่สองนะคะ สีที่สอง สีขาวหมายถึงศาสนาค่ะ และสีที่สามนะคะ คือสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะ ใบงานนี้ให้เด็กๆแค่เขียนตามรอยประเฉยๆนะคะ ใบงานของคุณครูไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆนะคะ แล้วคุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยจะทำออกมาได้ดีนะคะ ตั้งใจทำใบงานนะคะเด็กๆ แล้วก็เก็บใบงานของคุณครูให้เรียบร้อยนะคะ อย่าทำใบงานของคุณครูเลอะเทอะหรือสกปรกฉีกขาดนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ และอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ คุณครูไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย